เอ้า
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 โอ้โห
Jubjang พี่บอกแล้วว่าตั้งแต่ Jubjang เล่นเกมนี้มาไม่มีใครเชื่อ Jubjang ต่อไปแล้ว
กันเอง
ไปเลยครับผมบอกเลยว่าณจุดนี้นั้น ผมเป็นอะ เฮ้ย มีคนปิดไฟมีคนปิดไฟมีคนปิดไฟ What? โอ้โหอุกอาจมากอุกอาจมาก
เอ้ย
คือผมเจออยู่เลย
ขึ้น
ใช่คือเหมือนแบบว่าตายต่อหน้าเลยอ่ะคือแบบศพเหมือนกำลัง
เต่าตรงไหน
ต่อหน้าเหรอ
คือข้างล่างอะพี่ตรงข้างหน้าตรงหน้ากล้องเลยอ่ะ
เฮ้ยหน้าห้องแอดมินป่ะเมื่อกี้มันขึ้น report แต่พี่กดไม่ทันหน้าห้องแอดมิน
ใช่หน้าห้องอะไรที่มันรูดบัตรอ่ะพี่
ตอน
แล้วเรารู้ได้ไงว่าเพิ่งฆ่าสดๆเลยอ่ะ
คืออันนี้ไม่แน่ใจ reaction เกมนะคือมันแบบถ้าเพิ่งฆ่าศพมันก็ต้องแบบพลิกลง
ตั้งใช่ไหม
เออมันตั้งแล้วมันเพิ่งลงอ่ะ
คือมันเพิ่งนอน
ถ้ามันเพิ่งลงนี่คือสดๆร้อนๆอ่ะ
แล้วตอนนี้มันไฟมันดับ คือแบบสดอ่ะแบบเชื่อเสร็จปุ๊บเหมือนผมเห็นแล้วผม
คือเลือดคือกระเด็นเข้าหน้าเต่าเลยปะ
ฉ่ำๆเลยป่ะ
คุณฆ่าพี่คุณเปล่า
โอ้โหข้างในห้องอ่ะผมมีโอปอกับมีใครนะผมไม่กล้าฆ่าหรอกผมเพิ่งรูดบัตรเสร็จแล้วผมเดินออกมา
ออกมาก่อนพี่
เอ้ย
เต๋า
แต่ตอนนั้น
หรือว่าฆาตกรคือมุดท่อไปฆ่าหรือเปล่า
ไม่มุดท่อมันอยู่หน้าห้องห้องไม่ใช่เหรอ
หน้าห้องไหนอ๋อหน้าห้องไอ้ตรงที่มีกล้องวงจรปิดใช่ไหม
น่าจะตรงนั้นมั้งเพราะพี่มันขึ้น report ไฟมันมืดๆอยู่มองไม่เห็นน่ะ
เมื่อกี้ใครยิงปืนกับผมวะ
มีฉันอยู่
มี3คนเมื่อกี้แล้วก็
3คน
3คน
3คนมีผม
ยืนยันได้เลยว่าพี่ไม้กับ Jubjang บริสุทธิ์ Jubjang บริสุทธิ์ Jubjang บริสุทธิ์
ผมอยู่คนเดียวครับ
ต้องหาตัวสติ๊ก
ผมอยู่กับพี่ปื้มผมว่าเขาอะบริสุทธิ์ว่าเขาไม่ฆ่าผมเลย
ไม่หรอก
เขาเลี้ยงไง
เขายังไม่
คุณคู่กันหรือเปล่า
เนี่ย
มันจะไม่เชื่อพี่อีกแล้วพี่ทัศน์
พอคุณพูดอย่างนี้ปุ๊บนะผมมันน่าสงสัยขึ้นมาทันทีเลย จากเดิมคืออยู่นิ่งๆเนี่ย จะปลอดภัยอยู่แล้ว
oppa แกแบมือดิแกแบมือดิมีปืนหรือเปล่าในมือ oppa
เฮ้ยไม่มีผมว่า
คือเมื่อกี้ทำ quest กันอยู่3คนที่อยู่ทางขวาก็คือมีพี่แป้งพี่ไม้แล้วก็แจง
ครับผม มันไส้ใครโหวตโอ้โหพี่มันไส้
bye bye เจ
ใครคิดจะเป็นปรปักษ์กับสีม่วงงั้นเหรอ
ใครเป็นหัวแป้งแล้ว
เดี๋ยวฉันจะจับตา
ไอ้ยะเฮ้ย ยังฆ่าไม่ได้นะคะ Jubjang ได้รถแล่นวะ โอ้ยพี่แป้งวิ่งมายังฆ่าไม่ได้นะคะยังฆ่าไม่ได้ มีคนแอบดูกล้องอยู่ ใช่ต้องห้ามฆ่า
เอ้าแป้งตาย
เอ้า
สีม่วงตาย
เห็นล่าสุดหน้าห้อง navigator
หนูก็เห็นเหมือนกัน
impostor คุณพลาดแล้วจริงๆแป้งอะโคตรน่าสงสัยเลย
อันนี้ไม่รู้เพราะว่าเมื่อกี้แจงอะเห็นพี่กิตวิ่งมาเปิดไฟกับแจงแล้วเมื่อกี้แจงออกมาพร้อมกับ oppa แล้วเจอศพแสดงว่าพี่แป้งต้องตายน่าจะช่วงเวลาที่มันโดนปิดไฟ
พี่แป้งตายตรงไหน
พี่เข้าไปในห้องไฟลึกเข้าไปอีก
ใช่ตรงไหนนะพี่
ข้างล่างข้างล่างตรงกลางข้างล่างเลย
หนูอยู่ขวาบนนะ
กลางล่างเหรอ
ใช่ ตรงแถวๆน้ำมันนะแต่เยื้องขวาไปหน่อยแต่เมื่อกี้แจงวิ่งมาพร้อม oppa ที่วิ่งออกมา
เมื่อกี้ผมมาจากซ้ายจากห้อง ห้องแอดมินให้ห้องดูกล้อง
ผมก็
จำได้ว่าพี่ปื้มอยู่ด้วย
ใช่ใช่ผมอยู่กับ oppa เมื่อกี้แล้วก็
ใช่แล้วผมมาห้องไฟข้างล่างอ่ะผมเห็น Jubjang กับพี่กิต
ใช่แจงกำลังซ่อมไฟอยู่แล้วเมื่อกี้ฉันออกเดินออกมาพร้อมแก
แต่ไม่รู้ว่าก่อนหน้าเนี่ยแกไปทางขวามาหรือเปล่า
ตอนนี้เขาตายอยู่ไหนอะแป้งตาย
ทางขวาตรงกลางวะกลางล่างขวา
ตรงกลาง
กลางล่างเลยใช่ปะ
กลางล่างกลางล่างเลยไม่ใช่ขวากลางล่าง
สโตแถว
คือห้อง
ใช่ไหม
ใช่ค่ะคือห้องปิดไฟแล้วก็มาทางขวา
คุณกิตอัพเปล่า
เอาป้าอีกแล้วมึงเร็วไวเหลือเกิน
ป้าแกโหวตใครเดี๋ยวก่อน
ว่า Jubjang แน่เลยว่ะ
oppa ฉันเดินมาพร้อมกับแกเมื่อกี้พี่แป้งกับพี่ไมค์ก็บอกอยู่ว่าฉันทำ quest
แต่แกไม่ได้มาจากทางซ้ายไงฉันมาจากทางซ้ายนะแต่ว่าแกต้องมาจาก
แล้วฉันผิดตรงไหนฉันมาจากข้างบนแล้วฉันผิดตรงไหนที่ฉันเดินมาเปิดไฟเนี่ยแกโยนมั่วเลย oppa แกคนมั่วฉันว่าแกว่ะ
อะไร
ฉันว่าแกว่ะ oppa ฉันว่าแก
เฮ้ยผมโหวตแล้ว ผมว่าผมพอรู้แล้วล่ะ
คือเมื่อกี้แจงกับพี่กิตอะมาก่อนเลยแล้วโอป้ามาทีหลังด้วย
ผมว่าใช่ว่ะ
เฮ้ย
ผมว่าใช่ว่ะ
ผมไม่ชัวร์เลยผมไม่ชัวร์เลย
คือแจงยังไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อกี้แจงเดินมาเปิดไฟพร้อมพี่กิตอะ
ก่อนแล้วล่ะ
อุ้ย
เอ้า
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 โอ้โห
เรียบร้อย
เอ้าแล้วพร้อมกันด้วยนะ
หลุด
เต่าหลุดเหรอ
ผม
เต่าก็โอปอหลุด เอาแป้ง
บ้าแล้ว
เอ้า
ผมตายแน่ตาเนี่ย
เอ้าทำไมเอ้า เอาทำไมป้าหลุดอ่ะ
เออ
บอกแล้วว่าไม่ได้เป็น ไปดูกล้องดีกว่า ไหนดูซิหุยทำไมแจงเป็นแล้วมันต้องหลุดด้วยอ่ะทุกคนสงสัยแจงนะเว้ย ก็คืออะไรอ่ะฉันเดินมากับ thuchy แล้วอยู่ดีมาโหวตฉันอ่ะ โอปอมันหลุดกลางคันเลยอ่ะ คือพี่ปื้มอะไม่เชื่อแจงเลยเว้ยทุกคน พี่ปื้มแบบเอาแจงอย่างเดียวเลยอะ เล่นยากว่ะจริงๆเริ่มเล่นยากแล้วเนี่ย โหฆาตกรไม่อยู่ช่วยกันเลยโอปอหลุดเฉย คือถ้าเมื่อกี้โอปอไม่หลุดก็คือจบแล้ว ฆ่าไม่ได้เลยค่ะเราโดนสงสัยแน่ๆ ทำไมเรามันร้ายอย่างเงี้ยล่ะ ฉันว่ามันต้องใช้แผน ดับออกซิเจน16529 แต่ต้องอีกทีหนึ่งต้องโดนอีกทีหนึ่ง อ๋อเล่นยากมาก ถ้าเราหายไปเขาจะสงสัยเราทันทีเลยทุกคนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อุ้ยเกือบกดผิด 4 3 2 1 กด
นั่นไง
ผมว่าละผมว่าละ ทำไม แหม ผมน่าตีมือตัวเองตอนนี้ว่าทำไมไม่มีไปกดปุ่มวะผมว่าละเพราะว่าตอนออกซิเจนพังอ่ะ Jubjang ไม่ยอมใส่รหัส
ใช่
Jubjang ไปยืนรออยู่
Jubjang นี่คือแบบเป็นฆาตกรที่แยบยลมากเห็นผมไม่ได้เลยเห็นแล้วก็ฟันปั๊บ ยิงดัง
แจงบอกแล้วว่าพี่แป้งอ่ะแจงจะไม่มีทางเลี้ยงพี่เด็ดขาดเลยเพราะพี่ไม่เคยเชื่อแจงเลยพี่แป้ง
ผมจะจำไว้ว่าเทคนิคการใช้ออกซิเจนในการอย่างเงี้ยคือ Jubjang นะครับผม